ชื่ออะไรคะ
กามัวค่ะ
ชื่อสมายค่ะ
วันนี้มีแบบว่าเรื่องวีรกรรมอะไรไหมที่แม่ไม่เคยรู้
แอบหนีเที่ยวได้ไหมคะ
อุ้ย นะคือน้องหน้าตาแบบว่าไม่น่าแอบหนีเที่ยวอ่ะไปไหนไปไหนบอกได้ไหม
ไป
ไปทางนี้ แสดงว่าแอบจริงค่ะอันนี้
โกหกราคาบัตรคอนเสิร์ตค่ะ <laughs> ก็หาร2หาร3จากราคาเป็นจริงเลยเพราะว่าแม่อาจจะตกใจราคาจริงก็เลย
ใช่
หารไปหน่อย
บอกแม่ว่าบัตรแบบ150แม่
อ๋อหนูบอกขนาดว่าบอกราคา 2-3 พันแม่ก็ยังตกใจ
ในโอกาสวันแม่อย่างนี้นะคะมีอะไรที่แบบอยากจะบอกคุณแม่ไหมคะ
ถึงหนูจะเที่ยวแต่หนูก็ตั้งใจเรียนนะคะ
รักมาก
ก็คือหนูเพิ่งกลับมาจากบ้านค่ะพอดีว่าแม่เพิ่งผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยก็เล้ย
โอ
เป็นห่วงแกอะไรอย่างก็อยากจะให้แกสุขภาพอยากให้แม่สุขภาพแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยอยู่กับเราไปนานๆก็อยากให้ฟื้นจากการผ่าตัดเร็วๆ
อ๋อ อุ้ยน่ารักมากเลยขอบคุณน้องสมายมากเลยนะขอแม่หายเร็วๆนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะสำหรับใครที่อาจจะเคยทำผิดกับแม่มาแล้วไม่รู้จะขอโทษแม่ยังไงดีวันนี้แนะนำเลยพาแม่ไปที่ Optical 88 ได้ค่ะเพราะว่า Optical 88 มีในเรื่องของการตัดแว่น Progressive Lens ด้วยนะคะสำหรับผู้สูงอายุนั่นเองค่ะนะคะแล้วก็ราคาไม่แพงมีโปรโมชั่นตลอดทั้งเดือนเลยสำหรับใครที่คิดอะไรไม่ออกไปเจอกันได้เลยนะคะที่ Optical 88 ค่ะ